เอยโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA GRAND FILANO นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้รถบ้านเดิมๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ชุดสีกิ๊บๆเลยครับลูกค้าสีเป็นสีแดงสวยๆ สดๆ แบบนี้เลยนะฮะ นะอ่าท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมเงาๆเลยนะลูกค้าคันนี้คือใหม่มากๆเลยนะ ถึงปีจะเก่าหน่อยแต่ดูสภาพสิฮะ ชุดสีใหม่ๆกิ๊บๆนะฮะโคมไฟไม่มีเหลืองเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะแล้วจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เจ้า Grand Filano นี่คือขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะฮะเครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะใครที่กำลังหารถออโต้นะครับรถบ้านๆขับขี่ใช้งานนะฮะไว้ขับไปทำงานนะผมแนะนำเลยนะครับผมอ่ะเลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับคันนี้รถบ้านท่อเดิมนะอ่าประมาณนี้เลยนะฮะอ่าประมาณนี้เลย เจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ